สวัสดีครับมาพบกับช่างน็อตแล้วครับมา test งานก่อนส่งลูกค้าเหมือนเดิมครับมีงานศูนย์ประดู่แดง2ลำนะครับ มือสอด1ตัวจับซ้ายนะครับลำนี้ มีปีก55นะครับ2ลำครับเป็นงานไม้ชิงชันนะครับตัวนี้เป็นศูนย์หน้าไฟเบอร์ออปติกทั้งหมดนะครับ นี่ครับ มา test งานก่อนส่งลูกค้าเหมือนเดิมครับรอรับชมครับทีละลำกันเลยครับลำแรกก่อนครับ อันนี้เป็นปืนจับสายนะครับแลกเกอร์ 2K นะครับทุกลำมาดูงานใกล้ๆหน่อยครับ เหยียบมาใกล้ๆจับต่ำหน่อยดูงานใกล้ๆนะครับ
เห็นแล้ว
ดู นี่ครับเป็นชิงชัน2ลำนะครับตัวนี้ประดู่แดง2ลำครับ กำคอ1นะครับ รอชมครับรับชม test งานก่อนส่งครับ เดี๋ยวไปโยนไกลครับแต่ยิงไม่โดน ลำที่1ครับ
ตกใจ
ร้อง ลำที่2ครับ กำคอครับนี่ครับ ชัก60นะครับตัวนี้เปลี่ยน50ศูนย์หน้าไฟเบอร์ครับ นี่ครับ ยิงแม่นๆนะครับยิงดีๆครับผ่านไปครับ ลำที่3ครับ เป็นงานศูนย์ชิงชันชัก75ไปอีก55นะครับตัวนี้นี่ครับ งานศูนย์ชิงชันนะครับแลกเกอร์ 2K นะครับเงาเงาครับ รับชมครับ เป้าวิ่งครับเป้าวิ่ง นี่นะครับ เข้าเป้าครับ3ลำผ่านไป ลำที่4ครับเป้าไม่มีครับ เป็นงานชิงชันนะครับตัวนี้ติดกำพีด่างๆนะครับขาวๆสวยๆปีก55เหมือนกันครับนี่ รับชมครับเอาเป้านี้แล้วกันครับ นี่ครับ งานยิงดีๆนะครับจากช่างน็อตครับนี่3 4 4ลำนี้นะครับลูกค้าคนไหนสนใจ ติดต่อมาได้เลยนะครับคิวไม่นานแล้วนะครับตอนนี้นี่ครับ ดูงานครับ นี่ปลาดูแดงนะครับสวยๆครับ นี่ครับผม มา test งานก่อนส่งให้เรียบร้อยครับคุณลูกค้าเข้าเป้าทุกตัวนะครับนี่ครับ มา test งานให้เรียบร้อยครับระบบไกลยิงดีๆนะครับจากช่างน็อตวัดเกาะครับผมลูกค้าคนไหนสนใจติดต่อ ช่างน็อตได้ครับเบอร์โทรศัพท์ 0928028954 นะครับค่ายเล็กเด็กทำครับช่างน็อตวัดเกาะนะครับสนใจทักแชททักไลน์เข้ามาได้ครับผม ฝากไปกดติดตาม YouTube กดไลค์กดแชร์ได้ครับนี่ครับดูงานครับ ศูนย์หน้าไฟเบอร์ นี่ครับ เห็นไหมนี่ครับศูนย์หน้าไฟเบอร์นะครับทุกลำนะครับศูนย์หน้าไฟเบอร์ออปติกทั้งหมดนะครับนี่ ราคาทักแชทครับผมทักทางแชทครับไปแล้วครับวันนี้มา test งานให้ลูกค้าเรียบร้อยขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ